We need a doctor. Look at his face.
ประกอบง่าย ไม่ต้องเจาะผนัง
รับน้ำหนักได้เยอะ โคตรแข็งแรง สวัสดีค่ะลูกค้าค่ะสวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะ วันนี้แน่นอนว่าเกดมาพร้อมกับสินค้าใหม่ที่มีฟังก์ชันการใช้งานหลากหลายมากกว่าเดิมแน่นอน วันนี้สินค้าตัวที่เกดจะมานำเสนอลูกค้าค่ะเกดบอกว่าเป็นรุ่นใหม่ที่เพิ่งออกแบบเพิ่งแบบทำมาเสร็จหมัดใหม่เอ้ยใหม่ๆหมาดๆเลยเล่นมุกเนาะลูกค้าเนาะอะตัวนี้ก็คือด้านหลังของเกดเลยก็คือชั้นวางจานคร่อมซิงค์รุ่นใหม่นั่นเองลูกค้าค่ะนี่ ตัวนี้พิเศษยังไงตัวนี้คือว่าตัวนี้มันสามารถยืดได้นั่นเองค่ะ ตัวนี้ชั้นวางจานคร่อมซิงค์ฟังก์ชันคือยืดได้ตั้งแต่ 70 ถึง 125 เซนติเมตร ดังนั้นเกดขอบอกเลยว่าบ้านใครที่มีอ่างขนาด 1 หลุม 2 หลุม หรืออ่างยาวมากๆเลยนะ ยาว 120 เซนก็สามารถใช้ตัวนี้ได้ด้วยค่ะ สามารถใช้ได้แทบทุกขนาดเลยนะ แล้วก็อีกหนึ่งฟังก์ชันคือตัวนี้สามารถปรับระดับความสูงของตะแกรงวางจานได้ค่ะ ตัวนี้ออกแบบมาให้ปรับระดับความสูงของตะแกรงวางจานได้ 3 ระดับเลยลูกค้าค่ะอีกหนึ่ง step เลยลูกค้าค่ะอีกหนึ่งความสำคัญเลยคือบ้านใครที่มีตู้ built-in ด้านบนนะ สามารถใช้ตัวนี้ได้เลยไม่ต้องกังวลในเรื่องความสูงอีกต่อไป และอีกหนึ่งฟังก์ชันสุดยอดของตัวนี้เลยคือมาพร้อมกับคานคู่และขาคู่ค่ะลูกค้าคานคู่ขาตั้งคู่ตัวนี้เห็นไหมว่ามีคานคู่ด้านหน้าหลังเลยนะแล้วก็ขาตั้งแบบคู่ตัวนี้มันจะแตกต่างจากรุ่นเก่าค่ะลูกค้าเพราะว่ามันจะเพิ่มความแข็งแรงขึ้นมากกว่าเดิมแน่นอนค่ะ ตัวนี้ลูกค้าขานอกจากยืดได้ปรับความสูงได้ขาคงขาคู่อะไรแล้วเนี่ย ตัวนี้ลูกค้าขาเกดบอกเลยว่าสุดยอดมากๆ เพราะวัสดุตัวนี้เป็นสแตนเลสเกรด 201 ค่ะ201 เป็นสแตนเลสเกรดผสมนิกเกิลเนาะแต่ว่าจุดเด่นมันอยู่ตรงนี้ค่ะ คือว่าตัวนี้นะลูกค้าขาเคลือบสีด้วยเทคนิคใหม่ทั้งตัวเลย เทคนิคใหม่คืออะไรการเคลือบสีด้วยเทคนิคใหม่ตัวนี้ลูกค้าขาเรียกว่าการเคลือบสีด้วยเทคนิค powder coat ค่ะ ตัวนี้เกดบอกเลยว่าข้อดีของการเคลือบสีแบบ powder coat ทั้งตัวคืออะไร สีแน่นมากๆ แล้วก็ทนรอยขีดข่วนมากกว่าการเคลือบสีแบบธรรมดามากๆเลยเดี๋ยวเราไปดูกันลูกค้าว่ามันทนแค่ไหนขูดแล้วไม่ลอกจริง ๆ ใช่ไหมไปดูกันเลยค่ะ นี่เห็นไหมคะลูกค้าเดี๋ยวเกดจะเตรียมคัตเตอร์มาเนาะแล้วก็เดี๋ยวมาเริ่มขูดกันเลย นี่เลยเห็นไหมสีมันยังเหมือนเดิมเลย ไม่หลุดไม่ลอกไม่เกิดอะไรขึ้น และอันนี้คือข้อดีของสี powder coat ค่ะ โอเคลูกค้าขาแล้วคำถามต่อไปนะ เป็นคำถามยอดฮิตมากเลยคือว่าในเซตนี้ลูกค้าจะได้อุปกรณ์อะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยลูกค้าขาเกดเตรียมอุปกรณ์มาให้เราด้วยเพื่อความสมจริงเกดขอแอบกระซิบเลยว่าคุ้มค่ามากๆในเซตนี้เดี๋ยวไปดูกันค่ะ อันดับแรกลูกค้าค่ะสิ่งที่ลูกค้าจะได้รับ แน่นอนว่าจะได้ที่วางจงวางจานวางถ้วยวางแก้วแน่นอนอยู่แล้วเนาะโอเคนี่เลยค่ะ วางจานวางเข้าไปเลยจะวางแบบรวดเร็วนะคะ เดี๋ยวจะเป็นติด speed นิดนึง อันนี้ก็วางถ้วยลูกค้าขา ถ้วยเทยก็วางไปเลยหรือว่าจะวางคว่ำแบบนี้ก็ได้นะคะ เพื่อความรวดเร็วเนาะแล้วก็ด้านบนอันนี้วางกงวางแก้ววางผลไม้วางได้หมดเลยนะลูกค้าขาอันนี้เลยนะเรียบร้อยแล้ว ต่อไปลูกค้าขานอกจากวางแก้ววางถ้วยได้เยอะๆแบบนี้แล้วเนี่ยลูกค้าขาอ่ะ กล่องช้อนสิคะเรามีกล่องช้อนให้เป็นกล่องช้อนแบบ2กล่องแบบนี้เลยนะลูกค้าขานี้เลย ตะแกรงค่ะ เอาไว้วางน้ำยาล้างจานฟองน้ำหรืออะไรก็ได้แล้วอุปกรณ์เสริมอื่นๆอันนี้มีเพิ่มมาให้ค่ะลูกค้าเห็นไหมว่าอ่ะมาดูกันด้านข้างของเกตตัวนี้ลูกค้าค่ะเอาไว้วางอะไรตัวนี้เอาไว้วางแก้ว มีเสียบช่องให้เลยเห็นไหมว่าวางแก้วคว่ำแก้วได้เลยหรูหราจริงๆนี่เลย แก้วค่ะตัวนี้วางแก้วเสร็จตรงนี้วางอะไรวางเขียงไงลูกค้าค่ะเฮ้ยได้เยอะจังเลยอะ วางเขียงเข้าไปเลยค่ะนอกจากจะวางเขียงแล้วเห็นไหมว่ามันมีตะขออีกเราก็ใช้ตะขอเกี่ยวได้เลยลูกค้านี่เลย เกี่ยวเสร็จยังไม่พอลูกค้าจะได้รับที่เสียบทิชชู่และแขวนผ้าด้วยทิชชู่ตรงนี้เอาไว้เสียบทิชชู่ม้วนยาวก็ได้ลูกค้าค่ะหรือม้วนสั้นก็ได้นะแล้วก็ที่แขวนผ้าค่ะล้างพงล้างผักแล้วก็เช็ดพงเช็ดผ้าตากผ้าแบบนี้พับเข้าพับออกได้นะลูกค้าค่ะและสุดท้ายสิ่งที่ลูกค้าจะได้รับคือที่เสียบมีดนั่นเองค่ะเสียบเข้าไปเลยชับชับ ชับนี่ลูกค้าขาคุ้มค่ามากจริงเดี๋ยวเกดจะทวนให้ดูว่ามีที่วางจานวางแก้ววางส้อมเนาะด้านนี้จะเป็นที่เสียบทิชชู่หรือที่แขวนผ้าค่ะที่เสียบมีดลูกค้าขาตะขอแขวน5ตัวกล่องใส่ช้อนตะแกรงวางเล็กๆของเล็กๆน้อยๆเอาวางพวก แชมพูเอ้ยไม่ใช่น้ำยาล้างจานฟองนมฟองน้ำเนาะลูกค้าเนาะแล้วก็ด้านนี้ค่ะที่เสียบแขวนแก้วกับที่เสียบเขียงนั่นเองครบเซตคุ้มค่าครบทุกฟังก์ชันจบในชิ้นเดียวกับชั้นวางจานคร่อมซิงค์ยืดได้ค่ะ